ไม่ทรงค่ะไม่ทรงพี่น้องเฮาค่ะกูก็กูก้นค่ะ เมื่อได้เป็นวันที่7เดือนธันวาคมปี2021เฮาค่ะมาด้วยขันแลกเงินและขันค้ำเมืองใต้เมืองไทยในวันมื้อในเนี่ยค่ะนะพี่น้องค่ะเมื่อในหลักลายอีกนึงติเต้มันเมื่อในเป็นวันติดเนาะวันติดก็กว่าขันแลกเงินและขันค้ำในหันออกมาค่ะนะออกมาเป็น2กำค่ะในนะที่ในห้องการข่าว TVB และหันต่างมาจังนั้นค่ะเนาะ เฮาค่ะมาตัวอีกนึงค่ะขันแลกเงินในวันเหมือนในค่ะเนาะคำเอาเงินไทยค่ะเงินไทยในประมาณ1บาทเนี่ยจึงเฮาค่ะได้แลกไลเงินมานอยู่42เปียเพราะว่าเฮาค่ะมีเงินมานเสได้แลกเงินบาทซ้ำ1บาทในได้แลกปันอยู่ 47.36 เปียค่ะ กำในเพราะว่าเงินหยวนเนาะเงินหยวน1หยวนในแลกเงินมานอยู่2บาท17เปียเพราะว่าเฮาค่ะมีเงินมานเสแต่แลกเงินหยวนซ้ำ1หยวนในได้แลกปันอยู่2บาท22.19ค่ะ กำในเงินจากปานค่ะเนาะ1ปากเยียนในเฮาแลกเงินมาอยู่1เฮง3บาท48เพราะว่าเฮาค่ะมีเงินมาเสติแลกเงินจากปานซ้ำได้แลปันอยู่1เฮง3ปาก30อ๋อ1เฮง3ปาก53.9นะคะอ๋อกำใน1ดอลลาร์สิงคโปร์ค่ะ1ดอลลาร์สิงคโปร์ในแลกเงินมันอยู่1เฮง76ค่ะเพราะว่ามีเงินมาเสติแลกเงินดอลลาร์สิงคโปร์ซ้ำได้แลปันอยู่1เฮง81.5ในได้แล1ดอลลาร์สิงคโปร์ค่ะเนาะกับในเงินยูโรค่ะเนาะเงินยูโร1ยูโรในแลกเงินมันอยู่1เฮง7บาท39เพราะว่าเฮาค่ะมีเงินมานเสแต่แลกเงินยูโรซ้ำ1ยูโรในได้แลปันอยู่1เฮง7บาท44ว่าไหนค่ะกับในเงินดอลลาร์ US ค่ะเนาะเงินดอลลาร์ US ใน1ดอลลาร์1ดอลลาร์แลกเงินมันอยู่1เฮง3บาท30เพราะว่าเฮาค่ะมีเงินมาเสแต่แลกเงินดอลลาร์ในจึง1ดอลลาร์ได้แลปันอยู่1เฮง4บาท35.7นะคะอันนี้เป็นคันแลกเงินในวันเมื่อในค่ะเนาะเฮาค่ะได้แลหันว่าเพราะว่าเฮาค่ะมีเงินดอลลาร์แลกเงินมาและมีเงินมาแต่แลกเงินดอลลาร์ในมันเปิงกันเพราะว่ามันเปิงกันจังไหนในมันปองว่าจังหือ กวนเตียนมีเงินมานค่ะเนาะ มันก็จึงว่านั่นค่ะอย่าเพราะว่าวันเมืองสุกสร้างในจึงคนในเมืองก็ทบตั้งอย่าเผิดหลายเจอหลายรอค่ะเนาะเงินลงนั่นน่ะเพราะวางมาก่อนเนาะค่ะได้เป็นคันแลกเงินตอนตาในวันเมื่อในวันที่7กำในก็ได้คันค่ำค่ะนะคันค่ำเมืองเฮาเนาะคันค่ำเมืองห่มตุงเมืองใต้ค่ะ1เกียบคำแตงค่ะเนาะคำแตง1แกมได้เป็น1,324,000เฮงค่ะ1,324,000เฮง ไหนคะนะเพราะว่าเป็นคำหังเคิงค่ะเนาะแซงอาแปเหยใน1,204,000เฮง6อ๋อ1,246,000เฮงค่ะ1,246,000เฮง เปียไหนคะอ๋ออันนี้เป็นคันค้ำตีในเมืองใต้ตีในเมืองห่มตุ่มค่ะกำในเฮาค่ะเดกว่าด้วยคันแลกเงินอีกนึงค่ะเนาะ เอาคันแลกเงินยาวกว่าคันค้ำเมืองไทยค่ะคันค้ำตีในเมืองไทยใน เพราะว่าเป็นคำแตงค่ะเนาะคำแตงใน1วาท24,000 6บาท50 24,000 6บาท50เพราะว่าเป็นคำหางเคิงซ้ำ25,000 1ปากปลาย50ในค่ะเนาะเฮาค่ะได้เลยหันว่าคำในก็ยังตึกลงไว้อยู่ค่ะนะ คำในมันยังตึกลงไว้อยู่เนาะเมื่อพ้องนั้นในก็เป็น 27,000 28,000 26,000 เลยจังได๋ค่ะนะเมื่อเหลียวได้ก็เป็น 25,000 ในค่ะเนาะตอนตะคันคำ 25,000 เฮง1ปาก50ว่าจังหนังไหนค่ะอ๋อค่ะในก็เป็นขันแลกเงินและ ขันคำที่ในเมืองใต้ที่ในเมืองใต้และเมืองห่มตุ้มตอนตาในวันมื้อในวันที่7ว่าจังหนังไหนค่ะกำในเฮาค่ะได้ออนพี่น้องค่ะกอดด้วยอีกนึงค่ะนะเมื่อเหลียวใน เพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยค่ะเนาะคันแลกเงินว่าคันหังจังไหนก็เป็นรองที่อันลีปักตาได้แต่ก็เปิ้ว่า เงินในมันขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆค่ะนะเนาะเพราะว่าวันเมืองอำนิมเศร้าในค่ะนะอ๋อค่ะย่อข่าวเงาเกี่ยวกับไปลองการเงินเนี่ยก็เป็นลองที่อันลีปักตาด้วยเหมือนกันค่ะเนาะเพราะว่ามันมีลองคืบหน้ามาเกี่ยวกับไปลองการเงินในจึงเหือจึงหาในจึงข้าก็ที่เอามาลาในปันพี่น้องค่ะอยู่ในค่ะเนาะก็ย้อนให้พี่น้องค่ะ Subscribe ไว้ปันค่ะเนาะ Subscribe ไว้ปันแห้งเสกำในค่ะนะเพราะว่าข้าวต่างอีหังอีหยังขึ้นมาในมันก็ตี กว่าลาดในบันพี่น้องเฮาจะแม่นค่ะโอ้ต่างอันได้มาว่าในจังได๋ค่ะนะ อ๋อค่ะกำในซ้ำแต่อ่อนพี่น้องค่ะกว่าด้วยเงาลายตั้งเป็นโควิด-19 อีกนึงค่ะเนาะตั้งเป็นโควิด-19 ในวันเมื่อในเป็นจึงหือมีจึงหือในขนาดโควิด-19 เนี่ยก็เป็นลองที่อันลีฟังเหมือนกันค่ะเนาะบางปองมาในเฮาค่ะก้อย ตกอกตกใจยอก็ เฮาค่ะด้วยข่าวเงาลองปังในกลางใจว่าสังว่าจังได๋ในค่ะนะมังปอเฮากว่าตั้งนอกในก็ซ้ำป้อลืมฟังเอาค่ะเนาะอำสั่งถูกโกเฮาค่ะที่จับตั้งเป็นโควิด-19 ในค่ะเนาะเมื่อเหลียวในที่ในเมืองโฮมตุ่มค่ะนะที่ในเมืองโฮมตุ่มก้นที่จับเจอแมงในมีอยู่142,000เหงปลาย23ค่ะ ก้นที่อันยดยาตมไว้อยู่ในเส้นหมายมันมี7เหง1ปาก65อันยาแค้นยอมี131,1เหง6ปาก58ค่ะอันโลตายย้อนตั้งเป็นมี3เหง2ปากในค่ะอ๋ออันได้เป็นเงาไล่ตั้งเป็นโควิด-19 ที่ในเมืองโฮมตุ้ม เพราะว่าเฮาคามาด้วยค่ะนะเมื่อว่าก็เป็นก้นอันลูกตาย้อนตั้งเป็นใน3ปากปลายอ๋อ3เหงปลาย2ปากค่ะเนาะ เฮาค่ะได้ไลหันว่า มีลองเส้นหมายมันคืนว่าหังว่าจังได๋มันมีก้นติดจับ5อำนั้นก็เปิ้นไผผู้มีปนพรค่ะเปิ้นเหตุการณ์5เนี่ยก็เป็นลองตีอันหลีว่นค่ะเนาะค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาต้อยไหนตั้งแต่เมื่อวันที่1มาค่ะเนาะวันที่1เดือนธันวาคมปี2021มาตั้งแต่ของเสียซึกยึดอำนาจวานเมืองเย้าในค่ะเนาะก้นวันก้นเมืองก็อ่อนกันออกมาในกลางใจค่ะนะ เนี่ยก้นวันก้นเมืองก้อยหมก้าก้นวันก้นเมืองก้นหนุ่มลูกเห็นจันจอมจังได๋ก็หมป้าหมก้าค่ะเนาะลายป้าลายฝ่ายพร้อมเสียงเป้งปากกันออกมาในตั้งนำตั้งหลายโฮมป้าถึงอันเป็นค่าหับการคนลงปองจึงอำว่าได้เป็นครูสอนหมอสอนหมอยาค่ะนะหมอยายาก็โฮมป้าถึงก้นเหตุการณ์ที่เยเงินและจังได๋ค่ะเนาะก็ ก้นเหตุการณ์เยเงินเฮก้นเหตุการณ์อินจิเนียร์ก้นเหตุการณ์หลายเจ้อหลายเปิงค่ะเนาะในค่าหับการค้นโฮมป้าถึงอันเป็นปลิกค่ะเนาะปลิงมังก็ในก็ ยังมาโฮมออกในกลางใจ ค่ะเนาะเปิดตาเด สารคัดต่อลองซึกของเสซึกยึดอำนาจในค่ะอ๋อกำลังเลยมันเป็นลงตีหลีว่นค่ะเนาะพี่น้องค่ะหลายๆก็ได้ว่นอยู่เนาะว่าโอ้ยตั้งเป็นโควิด-19 เพราะว่าเฮาคามาด้วยไหนก้นอันออกมาในกลางใจก็ หน่อตั้งนำตั้งหลายอยู่จำกันเฮในค่ะเนาะอันห้องแสนว่าสังว่าจังได๋ก็ มันก็น้ำลายว่าสังว่าจังได๋ก็จังพงจอมลมหาสังหาอะไรจังได๋ค่ะเนาะเพราะว่าติดได้ก็มันก็เจิงว่านั่นค่ะก้อยกะว่าเฮาค่ะก็ยินว่ามีลองติดจับจึงหือจึงหาค่ะเนาะเกี่ยวกับไว้ลองตั้งเป็นได้ก็ย้อนให้อย่าไปติดจับนั่นใส่กำไหนค่ะนะค่ะก้อยกะว่าในฐานะที่เฮาค่ะเป็นก้นค่ะเนาะก้นธรรมดาไหนเหมือนหนังผู้ถมรายการเฮาค่ะค่ะเนาะป้าจิมผู้จัดรายการเนี่ยก็เฮาค่ะก็บ่เป็นไรได้ก็เฮาไว้มองๆในลีหรือเซเปิ้นค่ะนะฟังไว้แค่ลีหรือเซไว้ฟังค่ะเหมือนจังหนังที่ในเมืองไทยค่ะเนาะบางตีในก็ยังมีคนติดจับอยู่ค่ะนะเปิ้นก็ออกข่าวมาอยู่เนาะ เฮาค่ะได้ก็ด้วยอีกนึงค่ะโลที่เมืองไทยสมีกะหือที่ในเมืองไทยในมี 26,003 ปา70ค่ะ เนาะก้นที่ลูกตาย้อนตั้งเป็นในมีกาหือมี85ก้อค่ะอ๋อตอนที่ในเมืองจึงไทยค่ะนะอันตึกยศยาตัวอยู่ซ้ำมี5ปาก41ไหนค่ะอ๋อค่ะในก็มาตรงเตอพี่น้องค่ะตอนตาในวันมื้อในค่ะเนาะยินจมกูก็ที่รับถอมปันแห้งค่ะย้อนให้กูก็อยู่ลีกินวานแลหลอดเพกันเซกัมค่ะเนาะหนังหือตีไลรับถอมขังเฮาคือตั้นค่ะเนาะขันแลกเงินแลกคำขันแลกเงินขันคำเมืองใต้เมืองไทยกูมือวันนั้นเนี่ยก็แค่นดอเต Subscribe ไว้ปันแห้งเสกำค่ะสำหรับพี่น้องค่ะใครเพิ่มแถมข้อมูลใครปันตั้งหันถึงในก็เต็มมาปันได้อยู่ค่ะเนาะยินชมค่ะอ๋อหมายสงค่ะ